สวัสดีครับ อยู่กับหมีกินผักกันอีกนะครับ กับเกม hearthstone ก็กลับมาสู่ deck ปกติกันอีกนะครับสำหรับเกมนี้นะ วันนี้เราจะมาอยู่กับ deck ดรูอิดนะครับ สายตีหรือ aggro ดรูอิดนั่นเองนะครับ แล้วก็ทุ่มสุดตัวที่ผมเติมเข้ามาก็คือ ไอ deck เนี่ยถ้าเราทุ่มลงไปแล้วเนี่ย buff minion เราเสร็จปุ๊บ แล้วเราฆ่าเขาไม่ได้ก็คือแพ้นะครับ มันไม่มีอะไรนอกจากนั้นนะครับ deck นี้ก็จะเน้นการลง minion ตัวเล็กๆครับกระจิริดค่ารายหนึ่งต่างๆนานา แล้วก็การเวทมนต์ต่างๆ ที่สามารถสร้าง minion ขึ้นมาได้นะครับ หลังจากนั้นทีเด็ดของเราก็คือการ buff นะครับ ด้วยทูตแห่งธรรมชาตินะครับคำรามสู้ศึก ถ้าคุณเคยร่ายเวทมนต์ธรรมชาติ ขณะมีการ์ดนี้อยู่ในมือมอบ+1 +2ให้ minion ตัวอื่นของคุณทั้งหมด หรือโทสะเหล่าสิงห์นะครับ มอบ+1 +3ให้ minion ของคุณทั้งหมดนะครับสองใบนี้จะเป็นตัวหลักในการทำให้ minion ของเราอึดขึ้นนะครับ แล้วก็ตีแรงขึ้นนิดหน่อย ที่เหลือก็เน้นตีหน้าคู่ต่อสู้อย่างเดียว ท้ายเกมไม่ต้องพูดถึงนะครับ ถ้าเขายื้อเราได้ก็คือแพ้แน่นอนนะครับ เป็น deck อีก deck หนึ่งที่ตอนนี้ก็ค่อนข้างจะมาเลงเหมือนกันในการไต่ rank นะครับ ซึ่งผมก็เป็นหนึ่งในคนที่ไม่ค่อยชอบนะผมสาย control อยู่แล้วก็เลยไม่ค่อยชอบเจอ deck พวกนี้นะครับ มันลุ้นไง แต่ถ้าเรา control ได้แล้วก็ชนะนะ แต่ถ้าเอาไม่อยู่ก็ตายไปเลยนะครับ ไปลุยกันเลย
มัลฟิเรียน
เจอกับ Please
พบกับไซเรล่า
เพื่อแสงสว่าง เพื่อลูกสาวข้า
Please ก็แจ่มๆเลยนะครับมีครอกไอรอนดีฟ
ข้าต้องปกป้องเจ้าแห่งเพลิง
ตัวนี้ไม่เอา เราได้มาสองตัว แจ๋วแจ๋ว
อ้าวพาแขกมาด้วยเหรอเนี่ย
Quest พีทแน่ๆ ลงไปเลย สองตัวเลยไหม นี่ไง แจ๋วแจ๋วไป สองตัวครับ
มีใครตามมาไหม
ไม่กลัวอยู่แล้ว เราใส่ยั่วยุนะครับ นี่ไงยั่วยุไป ตี ตี โอ้เกือบไปแล้วเนี่ยเขา buff นะครับเราเกือบแย่เนี่ย buff ไปเลยครับ 4-3 มาแล้วพ่อครัว
ต่อไปก็ส่วนผสมสุดท้าย
นี่ เดี๋ยวข้าช่วยนะ
ตีหน้าครับอย่าไปแคร์ จั่วการ์ด1ใบจากใบนี้นะครับพ่อครัวใจคดนะครับเมื่อจบ turn ของเราถ้าเราเคยตีคู่ต่อสู้ไป3นะครับมันก็จะได้จั่ว1ใบนะครับ เล่นเวทก็เสกแมงนะครับ turn หน้าเราจะใช้นี่โทสะแห่งเหล่าสิงห์นะครับ ทำให้ฆ่ายากขึ้นไปอีกแต่เจอกับพลีสเขาก็ฆ่าได้นะใน turn ที่5นะครับเขามีเวทนะครับที่จะทำลาย minion ทุกตัวที่พลังโจมตีต่ำกว่า3ด้วย ถ้าเขาใช้เวทโดนเราแน่นี่ ใช้นี่เลยยะทำอะไรอ้อยิง เกิดแมงมาอีกครับ ฟืดไม่กลัวไม่กลัวตีทิ้ง
ถึงเวลาแล้วที่จะโค่นอำนาจนายเก่าของเรา
โอเค แล้วก็ใช้ เวทมนต์ว้าวเจอนี่เลยฟึ่มแปลงร่างเป็นตัวใหญ่ขึ้นนะครับ ตีหน้าอย่างเดียว
ทุกอย่างต้องเรียบร้อย
ตับตับตับ จั่วการ์ด เนี่ยตอนนี้ถึง turn สำคัญนะครับ turn ที่5นะครับจะมีเวทมนต์ที่ผมว่าหรือเปล่านะครับ ทำลาย minion ที่พลังชีวิตพลังโจมตีต่ำกว่า3ทั้งหมดนะครับถ้ามีนะครับตายหมดเลย แต่ turn ต่อไปเราจะใช้นี่ละปุ๋ยธรรมชาตินะครับ จั่วการ์ด มอบเสียงสุดท้ายจั่วการ์ด1ใบให้ minion ของเราทั้งหมด แต่ก่อนจะใช้เราจะใช้นี่ก่อนนะครับหลักฐานกบเกลื่อน ค้นพบเวทมนต์นะครับ1ใบแล้วก็มีค่าได้ลดลง2 deck นี่นะครับดรูอิดตีหน้าเนี่ยนะครับมันก็จะสู้ได้ดีนะครับกับดรูอิด ramp ดรูอิดนะครับเพราะว่าช่วงแรกเนี่ยเขาจะไม่มีการ์ดเคลียร์หรือว่าการ์ดทำอะไรเลยวาย หาการ์ดเวทมนต์ถ้าเขามีใบนะเราก็แย่เหมือนกันนะ ถ้าจั่วได้นะครับนี่คือทำอะไร อัพพลัง minion 1ตัวนะครับ 5-5 ฆ่าแมงเรา1ตัวโอเค แล้วก็ใบแล้วก็ฆ่าด้วยอีก1ตัว ทำให้ตายสิเสกเพิ่มครับโอ้โหเสกเพิ่มครับ ไอ้ยา ดูก่อนนะว่ามีอะไรบ้างอันนี้
ข้ายอมแล้ว
อ้าว ยอมไปแล้วนะครับเคลียร์ไม่ได้นะครับเจอ ดีฟอะไรนะ Iron Deep นะฮะทอล์ก Iron Deep นะครับ ทุกครั้งเล่นเวก็เสกตัวออกมาก็เลยแพ้ไปจบไปหนึ่งตาเจอกับ mage ซะด้วย
มาฟีเรียนพบกับเจน่า
เจอกับ mage ซะด้วย
โดนหาที่เองนะ
ข้าต้องปกป้องเจ้าแห่งเพลิง
มือเหรอมือโอเคอยู่นะเอาเล่น ถ้าเราได้เล่นก่อนจะดีมาก
อ้าวพาแขกมาด้วยเหรอเนี่ย
แต่ว่าไม่ใช่นะครับแต่ไม่เป็นไรถ้าเทอร์นี้เขาไม่ทำอะไร ไอ้ยายิงสองแล้วว่ะ โอ้แม่งเซ็งว่ะ เฮ้ยตายเถอะ เสกแมงสองตัวไป อย่างน้อยก็ เหลือตัวหนึ่งนะครับ เนี่ย
นั่นแหละ
เอา
โยกเข้าไป
นี่ไง
เมืองไอรอนดิฟเมืองข้า
ต้องแลกอ่ะเนี่ย อ๋อเซ็ง เนี่ยอย่างน้อยไอ้ตัวนี้ก็ไม่ตายนะครับไอรอนดีฟ ยิงมา ต้ม จั่วแหละ
ให้ทำอะไร
แต่ว่าถ้าเขาใช้อะไรนะไอตัวที่ยิงตามพลังเข้าพลังฮีโร่นะครับยิงทุกตัวนะครับก็สวยเหมือนกัน
เจอจรัส
ตัวนี้นะต้องโดนฆ่าแน่ๆเลย ตัวจั่ว ถ้าเธอนี้นะ มีนะร่ายสีนะยิงตุ่ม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 นะครับเรียบร้อย
ข้าจัดการเอง เดี๋ยว
Holy shit นี่ไงล่ะ
สู้หมดไม่ไหว
พูดแล้วไม่มีสิทธิ์ ได้อันนี้มาอีกโยยุ บวกอีก3เป็นตู่4ไปเพิ่มไป น่าจะแพ้ว่ะตอนเนี้ย นี่ตัวที่ผมว่าลูกศิษย์มุทะลุนะครับโดนเลยเต็มๆ
ใดจมเรือนี้ได้
เกาะอีก10ไอ้ก็ได้จั่วแล้ว
ต่อไปก็ส่วนผสมสุดท้าย
ก้นทะเลคือแหล่งรวมขุมทรัพย์
ไฟ
แลกไหมแลกไหมเนี่ย
ไฟ
ตีหน้า ต้องแลกนะ
เจิดจรัส
ไป ยังไงก็ตายอยู่แล้วนะครับ จั่ว อ๋อต้องยิงเข้าฮีโร่สตูโอเค ตีตัวนี้แหละ ตายไป เฮ้ยชิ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 
ถึงมีแค่เศษไม้ก็ซ่าได้
ตีหน้าไม่ได้เนี่ยสิ เซ็งครับโยยุด้วย
เจิดจรัส
โอ้ตี
น่ากินแทบตาย
สวัสดี
ดูดิโอ้ยเซ็งว่ะ ตัวนี้โดนฆ่าทิ้งอีก ไม่น่ารอดตานี้นะขึ้นมาดีเกินน่ะ เด็กเวทใหญ่แต่ใส่ไฟลุกโหมด้วยนะครับ
กระดูกเจ้าจะไปกองรวมกับคนอื่น
โหสิ ยอมแพ้ไปเลย
ข้าขอยอมแพ้
ตานี้ก็สู้ไม่ได้นะครับ เรียบร้อยโอ้โห
มาฟีเรีย
please อ้าวซ้ำนี่ว่า
พบกับอัลดริน
มาเลยย้ำแค้นกันไป
แสงสว่างจะนำเราสู่ชัยชนะ
please
ข้าต้องปกป้องเจ้าแห่งเพลิง
เราเริ่มทีหลังไง เซ็งนะ ดีครับมี Talk Ion Deep นะครับกับเนี่ยคู่หูผู้ร่าเริง Quest เอาไม่ใช่อาจจะเป็น โรกปลอมตัวมาก็ได้
เปลืองคอ
ถ้าเป็นโรกนะครับต้องใส่นะครับนี่เพิ่มพลังชีวิตเข้าไปplease
นี่เดี๋ยวข้าช่วยนะ
นั่นแหละ ต้องใช้นะครับแล้วก็ตีตัวนี้ทิ้งไป นี่เหรอ นี่ดีกว่า
ทุกอย่างต้องเรียบร้อย
ตายไปซะ
โทษทีสควิชชี่ข้าทำงานอยู่
โอ้ยหาการ์ด สร้างความเสียหาย1แต้มให้ศัตรู1ตัว2ครั้ง นี่ดีกว่าองครักษ์ องครักษ์เนี่ยตีเลย
ทุกอย่างต้องเรียบร้อย
ตายไปซะ เจอกับนากานะครับมันก็ต้องเคลียร์บอร์ดไว้ด้วยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวถ้ามัน buff มาแล้วมียั่วยุเยอะๆเราลำบากเลย อ้าวเสร็จกูสิเอาใบเลวเว้ย
ว่าไงเจ้าประสิวทำตามที่สั่งหรือยัง
ศิลชารีสะกดยังไง
ใบไปไม่เป็นไรเราลงใหม่
ใครรู้บ้าง
ยั่วยุช่วยไหม ยั่วยุก็ช่วยอยู่นะตูดบวก2ก็เป็นตูด4ไอ้นี่แย่เลย
ข้าควรทำเช่นไร
ยั่วยุ turn หน้าเนี่ย turn 5นะครับปึ๊บปึ๊บแจ่มแจ่ม แล้วนี่แหละ tempo ไป
ให้ทำอะไร
ผู้เข้มแข็งอยู่รอด เป็นไปตามธรรมชาติ
บัฟสิครับตูด4 ใช่ไหมมันจะฆ่าตัวนี้ตัวจั่วไม่เป็นไร ตีพี่ตายไปเถอะ มันอาจจะฆ่าตัวนี้นะครับนี่ ชาวบ้าน
ข้ารู้ข้ารู้
โรคระบาดกลืนกิน ยิง4 3 4ไม่ตายเว้ย นากาบวกพลัง
ห้ามแตะต้องขุมทรัพย์ราชินี
โล่ว่ะ บวกพลังไปสิ3 5ตายไป ตายไป ตัวนี้ต้องตีนะ นี่ตายไป
เราคือเกลียวคลื่น
ตีหน้าตีหน้า บัฟพลังไป บัฟพลังไปแล้วก็ยั่วยุ
จุดมุ่งหมายรอเจ้าอยู่
โหดนะเนี่ย เอาลงไม่ได้ว่ะเต็ม ฆ่าไปตัวหนึ่ง
ผู้เข้มแข็งอยู่รอดเป็นไปตามธรรมชาติ
ฟึ่ม 6เหรอ เอ้ยตายไปซะ
ไฟ
ต้องฆ่าไหมตัวเนี้ย ฆ่าไหมเพื่อความชัวร์ มีฆ่าดีกว่านะฆ่าก่อนฆ่าก่อนไม่ต้องรีบฆ่าก่อน
เราคือเกลียวคลื่น
ฆ่าก่อนเพื่อความชัวร์ เพราะไอ้ตัวนี้นะครับมันสามารถบัฟหรือว่าลงแบบตะกี้ได้อีกนะครับยั่วยุได้อีกนะครับ มาแล้วเห็นไหมเห็นไหมดีได้ถมค่าเนี่ย ตายไปซะ
รอเจ้าอยู่
ไอ้ยาฮ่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 าฟึ่ม บวกพลังเข้าไปอีกนี่แน่ ตีตี
เจอจะรัก
ตีหน้าแล้ว นากาไม่ซ้ำนะครับนี่เป็น
เราคือเกลียวคลื่น
พลีสที่ไม่ซ้ำกับอันแรกอันแรกเป็นเควสนะครับอันนี้เป็นนากานะครับเรียบร้อยเสร็จเรา พอยังชั่วหน่อยกลับมาชนะ ไปอีกสักตานะครับ มาครับเจอกับดรูอิดปะทะกัน
มาฟิเรียน Storm Rage พบกับมาฟิเรียน
ข้าต้องปกป้องธรรมชาติ
ข้าต้องปกป้องเจ้าแห่งเพลิง
มา 1 2 3ปลาฉลามขึ้นบกไป
อ้าว พาแขกมาด้วยเหรอเนี่ย
โท เค็นของเรากินแหลกอย่างงี้ไปยั่วยุ
ทะเลคือแหล่งรวมขุมทรัพย์
อ้าว อ้าวอ้าวอ้าว ต้องลงว่ะนี่
นี่เดี๋ยวข้าช่วยนะ
นี่ ตีหน้าครับ เพิ่มตูดครับให้กับ ทรอกไอรอนดีฟเล่นเว่ก็เสกแมงอ่ะ
ก้นทะเลคือแหล่งรวมขุมทรัพย์
ตายไปครับโยยุตายไปตั้ม หาเว่มาเล่นดิ นี่ไง หรือว่า 4-2 แหมเต่าดีกว่า แจมแจม แจมแจมไป
ทุกอย่างต้องเรียบร้อย
2ล่าง 2ตัว ตีไปมี3มานาทำอะไรได้ เอาแมงมาฟึม
ดูแลด้วยความรัก ความใส่ใจ
อันนี้บอร์ดเอาเต็มนี่นะ
ความตาย
เต็มต้องออกตายเป็นหนึ่งตัวครับ
ทุกอย่างต้องเรียบร้อย
ไม่เป็นไรนี่เพราะเราจะใช้ของนี่
ผู้เข้มแข็งอยู่รอดเป็นไปตามธรรมชาติ
บวกพลั งโจมตีตีหน้าไปป้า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 
ข้าขอยอม
เรียบร้อยยอมเลยนะครับตามที่ผมบอกก่อนหน้านี้ว่าแรมดรูอิดนะครับเจอ deck เรานะครับเสร็จมากองดองเพราะว่าเธอ1 2 3 4เขาไม่ค่อยมีอะไรเล่นนะครับสำหรับแรมดรูอิดนะก็เจอ token buff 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 ตีตายห่าไปได้สบายง่ายๆนะครับโอเคส่วนเจอ deck control ก็ทำใจนะครับถ้าโดน control ได้ก็คือจบเกมเหมือนกัน เอาละสำหรับวันนี้คงแค่นี้นะครับเจอกันใหม่ episode หน้าวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ